เอาพี่พอออกกล้อง โอเค โอ้ยหลายชั้นค่ะหลายชั้น อย่างไรก็ดีนะคะโอไมครอนนะคะก็แม่บีก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะเพื่อนๆแล้วก็โดยเฉพาะเด็กๆนะคะ การ์ดไม่ตกนะคะยังไงก็ต้องป้องกันนะคะการสวมหน้ากากอนามัยที่มีคุณภาพหรือว่าการสวมหลายๆชั้นนะคะก็ช่วยเซฟได้อาจจะอึดอัดนิดนึง ร้อนหน้าเยิ้มเหงื่อซกนะคะวันนี้ไม่มีพาน้องวันนี้มาฉีดวัคซีนประจำปีเนาะแล้วก็แวะซื้อของนิดหน่อยนะคะก็เลยอยากจะมาแนะนำนะคะแนะนำตัวช่วยนะคะตัวช่วยที่แม่บีเนี่ยทำมาโดยตลอดนะคะในช่วงระยะเวลาที่เราจำเป็นต้องฝ่าฟันออกไปข้างนอกในช่วงที่มีโควิดระบาดไม่ว่าจะเป็น 19 โอไมครอนอะไรก็ตามนะคะก็คือนี่เลยค่ะ เห็นไหมเอ่ยมันสะท้อนนะคะนาซลิสนะคะ นาซลิสเดี๋ยวแม่บีจะถ่ายรูปให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะนี่นะคะนาซลิสนะคะตัวนี้เอาไว้สำหรับพ่นจมูกนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเบซูโตะค่ะเบซูโตะไว้สำหรับพ่นคอนะคะตัวนี้นะสองตัวนี้เอาตัวนี้ก่อนละกันนาซลิสตัวเนี้ยมันก็อย่างที่ถ้าเพื่อนๆเคยดูโลกโซเชียลหรือใครไม่เคยดูวันนี้มาแนะนำกันก็คือมันเป็น ยาพ่นจมูกนะคะซึ่งจริงๆมันเป็นตัวที่ช่วยภูมิแพ้ป้องกันภูมิแพ้แต่ว่าแม่บิว่า มันมีผลที่ว่าช่วยป้องกันแล้วก็ดักจากไอ้เจ้าตัวโอไมครอนที่มันอยู่โพรงจมูกตัวนี้นะคะเป็นของนอกนะคะเป็นของอเมริกาส่วน ยาพ่นจมูกนะคะสเปรย์พ่นจมูกไม่ใช่ขอโทษ <laughs> สเปรย์พ่นคอตัวเนี้ยนะคะ เบซูโตะนะคะตัวนี้นะ มันเงานะคะไม่มีอยู่ข้างนอกเลยแวะทำคลิปแป๊บหนึ่งก็อยากจะบอกเพื่อนๆเบซูโตะเนี่ย เป็นสเปรย์พ่นคอเป็นงานวิจัยของมหาลัยมหิดลนะคะซึ่งแม่บีก็ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นนะคะใน เกี่ยวกับทางด้านการแพทย์ของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะก็คือว่าไอเทม2ตัวนี้นะคะเป็นเรียกว่าความเป็นเพิ่มเป็นสิ่งที่เป็นตัวช่วยที่เพิ่มความมั่นใจนะคะเวลาที่แม่บีออกไปข้างนอกนะคะเพราะว่าคนเราเนี่ย มันนานมากมันอะไรมากมายนะซึ่งชีวิตคนเราเนี่ยต้องไปทำงานต้องไปนู่นไปธุระปะปังนะคะเราก็ต้องออกมาข้างนอกนะคะนอกจากที่จะสวมหน้ากาก2ชั้นแล้วนะคะซึ่งของแม่บีเนี่ยตัวผ้าเนี่ยมันจะมีไส้กรองด้วยนะคะ โอ้หอมมากนะใส่นะแล้วก็แถมตัวผ้าเนี่ยเพราะว่าแม่บีจะแพ้ตัวที่มันเป็นหน้ากากที่เป็นเคอะไรทุกอย่างเลยหน้ากากการแพทย์อะไรทุกอย่างนะ จะแพ้ก็เลยต้องสวมผ้าเนี่ยไว้ด้านในแล้วก็จะเลือกซื้อชนิดแบบที่มันสามารถเสริมไส้กรองได้นะทั้งฝุ่นเอ่ยทั้งโอไมครอนเองเอ่ยอะไรนะคะก็เลยมาแนะนำกันนะคะไปด้วยความรวดเร็วนิดนึงเนาะก็นี่นะคะ 2ตัวนี้นะคะนี่เลยค่ะเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนนะยังไม่รู้หรือคิดว่ามันไม่จำเป็นนะแต่ไม่ว่า มันไม่แพงค่ะลงทุนนิดหน่อยและใช้ได้นานแน่นอนเลยนะคะก็2ตัวเนี่ยน่าจะอยู่อันนี้490อันนี้ก็ประมาณ100กว่าบาทนะคะก็ตกแล้วก็ ประมาณ600นะประมาณ600นิดๆหรือใครถ้าสั่งออนไลน์ตัวนี้มันจะถูกกว่านะคะตัวนี้ก็หาซื้อตามร้านขายยาใหญ่ๆนิดนึงนะคะเบสุโตะตัวนี้ก็หวังว่า สิ่งที่แม่วีนำ มาให้บอกต่อแล้วกันเนาะถือว่าเป็นสิ่งที่ว่า เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ย มันฝ่าฟันมันอุปสรรคมาเยอะนะตรงเนี้ยมันก็ช่วยให้เราสบายใจไปอีกเปาะหนึ่งนะคะซึ่งระยะเวลาการพ่นถ้าใครอยู่ข้างนอกนานๆอยู่ทั้งวันทำงานเอา8ชั่วโมงเนี่ย ก็พ่นไปเลยนะคะเช้ากลางวันเย็นตรงนี้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะแต่แม่บีเนี่ยก็คือออกมาข้างนอกไม่กี่ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงเราก็จะพ่นก่อนออกจากบ้านมานะคะโอเคค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะแล้วก็มาแนะนำไอเทมดีๆกันแต่เพียงเท่านี้วันนี้ก็ต้องขอตัวเพื่อนกลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบาย